ปลาหน้าตาน่ากลัว หนุ่มแชร์คลิปปลาหายากโผล่ริมชายฝั่งสิงค์โปร์ชาวเน็ตขนลุก ปลาลองโนสสตาร์เกเซอร์ ลองโนสสตาร์เกเซอร์ ปลาหายากโผล่ริมชายฝั่งสิงค์โปร์ หนุ่มรายหนึ่งในอินสตาแกรมแชร์คลิปปลาหน้าตาน่าขนลุกระบุว่า เป็นปลาลองโนสสตาร์เกเซอร์ พบในเขตน้ำตื้นริมฝั่งสิงค์โปร์ ปลาชนิดนี้มีลักษณะคล้ายกับปลาหิน และปลาตระกูลแมงป่องมีเข็มพิษที่อาจเป็นอันตรายได้ คลิปดังกล่าวมีผู้ชมกว่า 53.3 ล้านครั้ง และมียอดไลค์ถึง 1.2 ล้าน บางคนเชื่อว่าปลาลองโนสสตาร์เกเซอร์อาจเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรืออาจเป็นสัตว์ประหลาดจากต่างดาวที่บุกโลก หน้าตาสุดน่าขนลุกของปลาลองโนสสตาร์เกเซอร์ ปลาลองโนสสตาร์เกเซอร์มีดวงตาโปนเกือบถลน และมักฝังตัวอยู่ใต้พื้นทรายเพื่อดักจับเหยื่อ ชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหน้าตาสุดน่าขนลุกของปลาตัวนี้ บางคอมเมนต์เช่น ฉันไม่เคยเหยียด หน้าตา สัตว์หรอกนะจนมาเจอเจ้าตัวนี้ ฉันคงตายแน่หากระหว่างที่เดินอยู่เหยียบ และเจอเจ้านี้คงได้เป็นลมจริงๆ แน่ๆ บางคนเชื่อว่าปลาลองโนสสตาร์เกเซอร์อาจเป็นสัตว์ที่ถูกสาปแช่ง หรืออาจเป็นสัตว์ที่ถูกสร้างขึ้น โดยมนุษย์ต่างดาวเพื่อใช้ในการทดลอง ปลาสตาร์เกเซอร์เป็นปลาทะเลน้ำลึกมีมากกว่า 50 สปีชีส์ ปลาสตาร์เกเซอร์มีลักษณะเด่นคือดวงตาอยู่บนส่วนยอดหัว พบได้ในร่องน้ำลึกทั่วโลกเช่นมหาสมุทรแอตแลนติก อินเดียและแปซิฟิก แต่บางครั้งก็สามารถพบได้บริเวณชายฝั่งทางเหนือของประเทศสิงคโปร์ มุมมองของชาวเน็ต บางคนเชื่อว่าการปรากฏตัวของปลาสตาร์เกเซอร์ในเขตน้ำตื้น อาจเป็นสัญญาณเตือนภัยที่บ่งบอกถึงภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้